และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการฟาร์มเกมโยกังโมบายหรือว่าเกมอื่นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok 12 Sky ผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone UgPhone เป็นแอปสำหรับให้เราเช่ามือถือบนคลาวด์เราจะสามารถ on เกมที่เราต้องการจะเปิดฟาร์มไว้หรือเปิดบอทโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปิดมือถือของเราเลย ตัว UgPhone สามารถใช้ได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ได้ ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทต่อ 1 จอเท่านั้น และถ้าเพื่อนๆ กดลิงก์ด้านล่างของผม เพื่อนๆ จะได้ส่วนลดทันที 20 บาทไปเลย มีแพ็กเกจหลากหลายให้เราเลือกใช้งานได้ตามความพึงพอใจของเราเลย แพ็คที่ผมแนะนำนะครับคือแพ็ค GVIP แพ็คนี้ราคาไม่แพงมาก ถ้าเราเช่าจอมือถือของเราแล้วเนี่ย เราก็เปิดเกมเปิดบอร์ดฟาร์มไว้เรียบร้อย เราสามารถปิดตัวแอปพลิเคชันไปได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ level up อย่างสบายใจ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป UgPhone เอาละครับผม สวัสดีครับตอนนี้นะฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นตัวเลย อะไรวะเนี่ย โคตรพ่อออร่า ไม่รู้ใส่ออร่าอะไรนักหนา ทั้งออร่าแล้วก็วอลซามูไรลีเจนมันมีแสงอะแล้วแสงมันกลบเกลื่อนกันไปหมดเลย <laughs> อะไรวะเอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนเอเลี่ยนลงมาจากยานอะแล้วมีแสงออร่า อ่ะ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องกันเลย เราจะมาวัด rate การขุดนะครับผม หลังจากรอบที่แล้วเราวัด rate การตกปลามาแล้ว ตกปลาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยากจะวัด rate อะไรมันมากหรอก ก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ได้หวังอะไรมาก อ้าว อ่ะ ตกปลาอย่างที่รู้กันเนาะ มันก็ไม่ได้หวังอะไรมากหรอก มันก็หวังเอาปลาสะสมปลาเพื่อที่จะเขาเรียกอะไร สะสมปลาไปแลกของ มาเปิดกล่องอีกทีนึงนั่นแหละเนาะ เพราะว่าตอนนี้ปลาที่ได้มาเอาไปแลกแบบ เอาไปแลกของฉลามอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีราคาแล้วเนาะ แล้วฉลามมันก็ตกค่อนข้างง่ายมากๆด้วย แล้วกุญแจอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีราคาแล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยวัด rate อะไรมากมายสำหรับตกปลา ส่วนอันนี้ ผมจะมาวัด rate แบบเบิ่มๆเลยสำหรับการขุดไปทั้งที 24 ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวผมต้องตั้งร้านด้วย ผมขอตั้งร้านไปด้วย แล้วก็ขุด 24 ชั่วโมงเลย เราจะขุดไป 1 วันเต็มๆนะครับ แล้วก็วัด rate กัน เดี๋ยวเรามาดูว่าของที่ผมจะได้มันจะมีอะไร ผมหวังว่าจะมี ของ ultimate ให้เราสักอันหนึ่งนะ อยากจะได้ แหวนนี่นะ หรือไม่ก็อะไรก็ได้ที่เป็น ultimate อ่ะ ขอให้ผมได้ทีนึงนะ ผมจะได้รู้สึกว่า ผมชนะแล้ว <laughs> ในการขุดนะฮะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เราจะปล่อยตกปลาไปเรื่อยๆ แล้วก็ของที่เรามีอยู่ก็ ไม่ต้องนับแล้วกัน หินเนี่ยผมเคลียร์ออกหมดแล้ว ส่วนใหญ่ที่เราได้จากการขุดก็จะเป็นหินเยอะๆเลย แล้วก็ไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกเนี่ย พวกที่ของเอาไว้ PVP อ่ะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนปรับใหม่จะได้ ไอ้นี่เยอะมากเลยSky Blue Point เนี่ยเยอะมากนะครับผม นี่เห็นไหม แล้วมันจะมีของผมเห็นเขาตก ขุดได้บวก15ผมก็อยากจะได้บ้างมันมีไหม อ๋อจะมีสุ่มบวก10บวก10ถึง20หรือบวก10ถึง15อะอะไรก็ได้แพงๆสักอันนึงอะขอให้เราไม่เจ๊งในการขุดครั้งนี้ไปเลยครับผมลุยเลยฮะ ปึ๊บตั้งร้านด้วยเรียบร้อยไหมไม่ได้อีก ฮึบโอเคเดี๋ยวเราจะตั้งร้านไว้แล้วก็ปล่อยขุดไว้24ชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงตอนครบ24ชั่วโมงนะว่าเราจะได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมไปครับโอเคตอนนี้ก็ขุดครบ24ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรดีๆไหมจากที่ผมดูนะไม่มีของที่แบบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหินบวก10มันก็ขายไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องเอาไปรวมกันอ่ะถึงจะพอขายได้ถ้าเป็นบวก10เลยตั้งขายนี่มัน ขายไม่ได้ผมว่ามันไม่มีใครเอานึกออกไหม แล้วก็ Get EXP นี่3อัน3อันเองเหรอ แล้วก็มานานี่เยอะมากครับผม 14,000 อันเดิมผมน่าจะมีอยู่ 5-6 พันนี่แหละจำไม่ได้วะ ไม่มีของดีเลยครับผมสรุปเลยคือไม่มีของดี คือขุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันต้องได้ของ rare หรือ legend อะไรอย่างนี้ drop มาสักอันนึงนะเพราะของจากขุดมันค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ ของที่ได้จากขุดที่เป็นของสวมใส่ระดับ legend ขึ้นไปมันแพงอยู่นะแต่นี่คือเราไม่ drop สักอันเลยมี EXP 1 ชั่วโมง5ไอ17 อัน 50% 17 อัน นัชชา2แล้วแมวนี้ได้มา4ตัวเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ผมก็ดีใจอะแมว4ตัว ตัวละแบบแพงอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็แบบ ผมว่าเนี่ยถ้ามันปรับแบบนี้เนี่ยแทนที่มันจะให้ของไฮออกเยอะๆนะ ถ้ามันปรับแบบนี้นะ แต่ว่าของไฮดันออกน้อยอ่ะของไฮมันควรจะต้องออกเยอะกว่านี้ในเวลา24ชั่วโมงที่เราขุดนะครับผมจากที่ผมดูนะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยเราขุดเนี่ย เราเน้นเอาของไฮ นึกออกไหมถ้าเราขุดเนี่ยเราเน้นของไฮแน่นอนเพราะว่าการขุดได้ของไฮนี่จะเป็นแหล่งทำเงินของเราเลยคือของไฮหลักเพราะว่ามัน ถ้าได้ของ legend หรือ ultimate อะไรมาเนี่ยก็คือโชคดีก็คือฟลุกนั่นแหละ แต่มันได้ยากมากคือเราจะหวังเงินจากของไฮอย่างเดียวในเวลาที่เราขุดสมัยก่อนนะแต่พอมันปรับ patch ใหม่เนี่ย มันเอาของ high กลับคืนมาแล้วแต่ของ high ก็ไม่ได้ออกเยอะเท่าที่ควรมันควรจะต้องออกเยอะกว่านี้เว้ยแล้วลูกแก้วเนี่ย มันก็ให้เยอะเกินไปจนกลายเป็นว่าไม่มีราคาเลย ไม่มีราคาเลยบวก10ไม่มีราคาเลยก็เราก็ต้องเอาไปผสมกันให้มันเป็นบวก11บวก12ถึงจะพอขายได้ แค่พอขายได้นะ คือถ้าบวก10อ่ะคนก็ไม่ค่อยซื้อกันอยู่แล้วเพราะมันขุดได้เยอะกันน่ะคนเอาไปผสมเป็นบวก12บวก13แล้วขายถูกๆอยู่ดีนะก็ยังขายถูกๆอยู่ดีเพราะว่ามันเยอะอ่ะมันเยอะ ก็ประมาณนี้แหละ เท่าที่ดูนะ rate ก็ยับยับเหมือนเดิม ได้โข่งมา 280 อัน 28 อัน คูณ 10 อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้จะเปิดไข่ ผมมองไม่เห็นเลยว่ะของที่จะมีราคาเลย อันนี้ก็พอมีราคาอยู่สกายบูเนี่ยขายได้ขายได้ เพราะคนลงดันเยอะช่วงนี้ แล้วก็หัวใจ 10,000 อัน หัวใจก็ แต่ก่อนจะแพงมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแพงมากแล้ว เพราะมันขุดได้เยอะ ก็เลย แต่ก่อนเนี่ยอาจจะพอถ้า10,000 อันเนี่ยก็แบบโอ้พอได้อยู่นะ พอโอเคอยู่ พอไปวัดไปวาได้ พอจะแบบเฮ้ยใกล้ทุนหน่อยนะแต่ก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็มันยับหมายับแมวแล้ว ส่องดูเลยแล้วกันจะได้จบๆนะ ไป หัวใจใช่ไหมเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ LIFE ผมมี10,000 อันอะ55 บาท โอ้อันละ100อันร้อยอันนี้55 บาทนี่มันขายแค่50 อัน อันละ110 111ผมมี 11,650 1.2 M หัวใจมี 1.2 M แล้วตอนนี้ แล้วก็สกายบูผมคิดทั้งหมดเลยแล้วกันนะ อันเดิมที่ผมมีประมาณ 4,000 หรือเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ไม่ได้ดู BLUE สกายบูนี่อันละ160 บาท ผมจะดูนี่คนเยอะสุดเลยคือ 50,000 อัน 180 บาท 180 คูณ 14,560 2.6 M สกายบูนี่ก็ยังพอไปวัดไปวาได้ 2.6 M แต่เดี๋ยวนี้ไอ้พวกนี้แพงไหม LEAF 2 ตีไปอันละ 3K ตีไปอันละ 3K แล้วกัน ทรอนล่ะ ทรอน T T H O R N ก็ตีไปอันละ 3K 30K ผมมี33 อันบวก 23 บวก27 มีทั้งหมด 83 อัน 83 คูณ 30K 2.4M 2.4M เมื่อกี้สกายบูก็ 2.6 หัวใจก็ 1.2 ก็เป็น 5M 6M ได้มา 6M แล้วขุดไป 24 อันนะ 24 อัน อันละ 30 กว่าบาท <laughs> อันละ 30 เท่าไหร่วะอ่ะ34 ผมจำราคาไม่ได้ ผมคำนวณ 34 ด้วยกัน 24 ขุดไป 800 อ่ะ ขุดไป 800 ตอนนี้ได้มา 6M แล้ว 6 6คูณ 3 180 บาทแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะ 800 แล้ว มีอะไรอีกเนี่ย ลูกแก้วพวกนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะคำนวณราคามันยังไง คำนวณต่อลูกเลยเหรอ คำนวณต่อลูกเลย คือ ผมไม่อยากคำนวณราคาเพราะว่ามันขายไม่ออก ลูกแก้วบวก10อ่ะ มันขายไม่ออกเว้ย ถึงเอามาตั้ง มันถึงมันมีคนตั้งขายในราคา เนี่ย เราเอามาคำนวณตามก็จริงอ่ะ แต่ว่ามันขายไม่ออกหรอก คุณดูดิ คนขายเยอะมากเนี่ย เนี่ย เห็นปะแต่ถ้าเราเอามาทำเป็นบวก12แล้วมันบวก11บวก12อ่ะมันยังพอขายออกเว้ย แล้วบางลูกอ่ะ ก็ทำเป็นบวก13บวก14ก็ยังขายไม่ออกเลยนะ ขายออกก็ออกถูกๆอ่ะ ก็ไม่คำนวณแล้วกันลูกแก้วตีทั้งหมดนี่เลยนะ 1M แล้วกันลูกแก้วทั้งหมดเนี่ย 1M เรามี 6M 7M แล้ว 7M แล้ว7คูณ30 210 บาทแล้วขาดอีก600ขาดอีก600ว่ะทุนเราขาดอีก600เฮ้ยโคงเยอะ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 ซูเปอร์โคงนี่ อันละ 2.4 2.4K ตีไป 2.4 แล้วกันเขาขาย 2.49 เรามี280 อันโอ้เขามี 3,000 อันเลยเหรอ280 คูณหน่วย 10 ร้อยพันคูณ 2,400 600,000โคงก็ 600,000 เมื่อกี้ 7M อ่ะ อาจจะ บวกอีก 600,000 ก็เป็น8M แล้วกัน8คูณ30 240 บาท ยังไม่หนีจาก200เลยประมาณนี้ ขาดทุนเยอะมากก็อย่างที่ผมบอกครับผมการขุด แล้วก็การตกปลาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เราขุดแล้วก็ตกแค่นิดหน่อยพอเป็นพิธี ตกแล้วก็ขุดแค่ลุ้นพอหรือรอมันมีกิจกรรมค่อยตกหรือขุดก็ได้ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันขุดมันครับผมไม่ว่าผมจะวัด rate มากี่ patch กี่ patch ก็ยับทุกๆ patch เลยไม่มี patch ไหนที่แบบว่า มันจะยอมให้ผมอ่ะคือที่จริงที่ผมมาวัดทุกๆเดือนทุกๆ patch อะไรเงี้ย ผมก็อยากเป็นคนที่ชนะในการขุดเหมือนกันชนะในการขุดคืออะไรได้ ultimate สักชิ้นนึงอ่ะหรือได้ legend สักชิ้นนึงอ่ะแค่นั้นอ่ะอยากเป็นผู้ชนะแค่นั้นอ่ะแต่ไม่เคยได้เลย กี่ patch แล้วไม่รู้กี่อัปเดตแล้วไม่รู้ไม่เคยได้ โอเคครับไปละบ๊ายบาย